ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Caishen Wins นะครับของค่าย PG นะ เราอยู่กันที่ NAZATHAI นะครับ กับทุน สองพัน นะ ตารางการจ่ายก็เลขแปดเป็น scatter ก้อนทองเป็น Y หัวสิงโตแพงสุดรองลงมาเป็นกบคาบเหรียญปางเปาฉาบแล้วก็ประทัดนะครับ scatter ใช้สี่ตัวขึ้นไปรายการจ่ายอยู่ที่ สองพันยี่สิบห้าถึงสามหมื่นสองพันสี่ร้อย เวเรียงจากซ้ายไปขวาติดกันสามช่องขึ้นไปก็จ่ายนะ ก็นะก๊อกที่สองนะ ดูซิว่า จะได้คืนหรือเปล่านะครับ ยังรอดอยู่ครับ สวย ขอตันนะเพื่อนนะ ขอร้อง ขอคืนนะกูขอเงินกูคืนกูขอร้องเพื่อน โอเคครับ ผ่านนะ สักกะทีนะ ยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้ว ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นก็ชมเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานอย่างเดียวก็พอนะครับ คิดซะว่าผมมารีวิวเกมให้ดูแล้วกันนะ ได้มาก่อน ห้าร้อยหกสิบ นะครับ ได้ฉาบต่อ เจ เค แถวสอง ไม่มีครับ อีก สิบแปด รอบนะ โอ้ย อย่านะเพื่อน โอ้ย กำแล้วครับ ไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ เออ เปลี่ยนเป็น ไม่คุ้มเลยกับที่เสียนะ ได้อยู่ครับ เจ แถวสอง ประทัด น้อยน้อยถือว่าน้อยมากเลยอีกสิบเอ็ดรอบนะครับ ครึ่งทางนะ ประทัด เค สี่ร้อยครับ เหลือสิบรอบนะ ถ้าแตกไม่ถึง ห้าพัน ผมไม่เลิกอ่ะ เก้ารอบครับ ได้กบนะครับ ได้เจต่อ A มาไหม K แถวแรก ไม่ให้อีก ยังยังยังไม่สาแก่ใจหรอก อีก เอาอีก เอาแปดนอนมา เออ ได้ฉาบต่อนะ ขอเจแถวแรกสวยครับ เออ ยาก ได้อีก สี่ร้อยหกสิบ นะครับ เหลือเจ็ดรอบนะ วาวหนึ่ง วาวสองครับ โอ้ กำครับ ส่งว่าวนะ อีกสองรอบครับ ได้เจ เคประทัดแถวสอง ได้ครับ ฉาบแถวแรก ฉาบแถวแรกประทัดแถวสองครับ ประทัดแถวสอง scatter เพิ่ม มาเหอะ มาเหอะ เราเรื่องเงียบ พูดแค่นี้ครับ เอาอั่งเปามาด้วยแถวแรกอะ ไม่ยอมครับ แต่ผมได้อย่างที่ผมอยากได้แล้วนะ รอบสุดท้าย ขอแปะนอนสักตัวหนึ่งก็ร้องละ เปลี่ยนเป็น เจแถวแรก เพื่อ คุณเปลี่ยนไว้เพื่อ สวยนะ ได้อย่างที่อยากได้นะครับ ขอ ห้าพัน ขึ้นก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวขอปัดเศษนะครับ สี่ร้อยหกสิบ นะ เดี๋ยวเผื่อได้อีกรอบนะครับ ลงเถอะ ถ้าลงจะไม่หมุนอะไรทั้งสิ้นเลย จะเล่นเลย เข็ดแล้ว เข็ดแล้วครับ ผมเข็ดแล้วครับ สวย ได้อยู่ครับ เปลี่ยนเป็น สิบ ไม่มี สวยครับ เฮ้ย ดูดีนะเนี่ย ได้สิบต่อ ขอประทัดแถวแรก A เอ่อ A แถวแรก ว้าย J แถวแรก A แถวสามครับ อืม A แถวแรกครับ ได้อั่งเปาต่อนะครับ เปลี่ยนเป็น เออ ฉาบครับ ยาก ฉาบแถวแรก ขอฉาบแถวแรก แหม มุ่งเลย จะเอาแต่ฉาบเลยจริงๆ นิดนึงนะ มันยังไปได้ต่อนะครับ ผมเพิ่มก็ได้ โหเอาแล้วครับ เพิ่มราคาเป็นเรื่องเลย อีกนิดนึงเมื่อกี้จะพุ่งไปถึง เจ็ดพัน ก็ไม่ให้นะ โคตรกักนะครับ เอาฉาบมา คิวก็ได้ สวยอยู่ คิว เจ ประทัด โอ้ ได้อยู่ครับ ขอตัวแพงได้ไหมข้างหน้า เค ก็ได้ โห ผมอยากได้ เค ดิ อยากล้างบางนะ อาจจะไม่ได้อะไรเพิ่มนะ แต่ได้ลุ้นนะครับ ลงไหม อืม เออ ได้อยู่ครับ ขอประทัด ขอประทัดแถวแรกด้วย ได้เจอยู่แล้ว เอาประทัดมา เอาประทัดมา หลายประทัดแล้วเพื่อน โอ้ ใจร้ายจังวะ เอาแล้ว โห กบแถวแรกครับ ยาก เอาคิวมา สวย สิงโตกบ เค โอ้ มันของยากนะ ได้เคครับ ได้ฉาบประทัดมาไหม ประทัด เอ น่าจะจบนะครับ โอเค ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มนะ ก็ชิ่งนะครับ มีทุนเข้ามา สองพัน นะครับ กำไร สี่พัน ก็เลิกนะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้ คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ